ศีรษะมารสัปดาห์หน้า
พอเอาเงินมาล่อเขาหน่อยแกก็ตกหลุมพรางได้ง่ายๆอีทนายหน้าเงิน
กำจัดศัตรูหัวใจ
พร้อมหรือยังปี
เดี๋ยวค่ะคุณอาปีจะฆ่ามันเองฉันขอสาปแกให้พิการเพราะไม่รักแกไม่มีวันรักแก
พลังจิตของเธอเกินควบคุม
ด็อกเตอร์ต้องสอนให้ปีควบคุมจิตใจคนให้ได้ คุณอามีความลับอะไรกับปี ทำไมผิวคุณปีเป็นสีเขียวนะคะ
เพื่อความรักต้องหัวขาดก็ยอม
ปีขาดคุณไม่ได้จริงๆ
คุณปีคุณจะทำอะไร
คุณหมอรักปีใช่ไหมคะ
รักครับ
ปีอยู่ทางนี้ค่ะคุณหมอสกายประกาศแต่งงานกับปิลันธา
พลังจิตของปีจะทำลายทุกอย่างหรือไม่ หรือใครจะเป็นคนหยุดปี
กลับมาหาปีเดี๋ยวนี้
ติดตามได้ในศีรษะมารทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา 20:00 น.